นักวางแผนการเงิน CFP คืออะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ ผมบินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่วิดเกตนะครับ ก็จะเป็นพอดแคสต์อันแรกกับการทดลองของผมนะครับ ว่าขี้เกียจพูดคนเดียวเลยฮะ <laughs> นะครับผม แล้ววันนี้ครับผมมาเจอกับคุณ
สวัสดีค่ะแพมค่ะ
ครับผมก็จะผิด feel หน่อยนึงนะฮะคิดว่า <laughs> คิดว่าคนดูช่องผมเนี่ยน่าจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะครับผมก็ขี้เกียจฟังตัวเองพูดเหมือนกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยโครงการ The Influencer นะครับพอดีเราสองคนเจอที่โครงการนี้นะครับมันจะมีคลาสสี่อะที่เป็นพี่ต้นสอนชัยมาสอนเรื่องเกี่ยวกับนักวางแผนทางการเงินนะครับแล้วพอดีเนี่ยผมเจอคุณแพมคุณแพมเขาเป็น CFP ครับ CFP เออถูกแล้วเป็น CFP ครับทีเนี้ยก็เลยอยากมาถามว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย CFP เนี่ยเขาทำอะไรกันแน่จริงๆมันเป็นมายังไงกันแน่ซึ่งคลิปนี้น่ะน่าจะเหมาะกับผู้สนใจเกี่ยวกับแนวทางในอาชีพนี้นะแล้วก็คุณแพมเนี่ยก็ถือว่าเป็น CFP เพิ่งเป็นแบบสดๆร้อนๆเลยป่ะ
สดสดร้อนๆใช่
อืม ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อยอดจากคลิปที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับนักวิเคราะห์นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นน่ะคือเราสองคนเนี่ยทำ Content นี้นะครับเพื่อเข้าแข่งขันในตัวโครงการนี้นะแล้วเขาก็จะเอาคะแนนโหวตเนี่ยมาคัดเข้ารอบด้วยนั่นเองครับถ้าเกิดเพื่อนๆดู Content นี้แล้วถูกอกถูกใจเนี่ยก็ฝากกดโหวตให้กับเราสองคนด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับมันมีสองลิงก์นะครับกดสองคนด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมกับแพมเนี่ยจะแนบลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างนะครับไม่ว่าคุณจะติดตามจากมีเป็นล้านหรือว่าเพจ
Cashury ค่ะ
อ่าก็ฝากกดโหวตให้ด้วยนะครับแล้วมันก็โหวตซ้ำได้ทุกวันนะฮะก็ฝากโหวตเป็นกำลังใจด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค
ค่ะ
ทีนี้ครับแพม ผมอยากรู้ว่า CFP เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ฮะ
CFP คืออ่าคุณวุฒิของนักวางแผนการเงินค่ะก็ถ้าเปรียบนักวางแผนการเงินก็เหมือนเป็นเหมือนเป็น buddy ที่คอยช่วยทุกคนในการแบบวางแผนเหมือนถ้าเราแบบมีเป้าหมายทางการเงินเราก็จะแบบถ้าเราไม่มีคนมาคอยช่วยเป็น guideline นำทางให้ว่าต้องวางแผนยังไงต้องจัดการบริหารการเงินยังไงเพื่อให้มันไปถึง เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะค่ะเหมือนทางอ่า CFP เนี่ยก็จะมาคอยดูคอยแบบไกด์ให้เราว่าต้องวางแผนยังไงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ใช่ค่ะ
แล้วของพี่ต้นที่เขาเป็นวิทยากรอ่ะเขาเป็น ซี เอฟ เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของพี่ต้นจะเป็น ซี เอฟ เอ ค่ะอันนั้นจะเป็นอ่าลายเส้นวิชาชีพของนักวิเคราะห์ค่ะ
อืม
ส่วน CFP จะเป็นนักวางแผนการเงิน
แล้วถ้าเกิดน้องๆหลายคนเนี่ยเขาก็จะสงสัยว่าแบบเออจริงๆตัวเป็นงานของ CFP เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเวลาเราแบบไปหาลูกค้าไปคุยลูกค้าแบบเนี้ยครับ
อืมได้ก็ CFP อะค่ะก็เวลาแบบไปพบลูกค้าเราก็จะต้องมีการสอบถามข้อมูลลูกค้าเบื้องต้นก่อนว่าแบบอ่าอาจจะต้องถามพื้นฐานตั้งแต่แบบว่าอายุเท่าไหร่มีครอบครัวไหมมีภาระอะไรบ้างหมายถึงว่าแบบค่าใช้จ่ายที่เขาต้องดูเขาอาจจะมีต้องมีภาระค่าใช้จ่ายทั้งของพ่อแม่ด้วยของลูกด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการใช้จ่ายยังไงบ้างแล้วก็ ทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์เขาเป็นคนยังไงถ้าแบบเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงเช่นแบบอาจจะชอบออกกำลังกาย extreme เยอะหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องวางแผนในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็คือการวางแผนการเงินจะเป็นวางแผนแบบครบองค์รวมอะค่ะก็เราก็จะมีทั้งแบบวางแผน อ่าบริหารการเงินแบบเหมือนแบบเป็นการเงินรายวันอะไรเงี้ยแบบเป็นบริหารสภาพคล่องแล้วก็จะมีบริหารการลงทุนบริวางแผนทางด้านภาษีวางแผนเกษียณวางแผนประกันเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีที่เป็นอันสุดท้ายก็จะเป็นวางแผนมรดกค่ะอันเนี้ยก็จะเป็นแบบหน้าที่ของนักวางแผนการเงินว่าแบบเราจะต้องเข้าไปวางแผนให้ลูกค้าตามเป้าหมายที่ลูกค้าตั้งไว้คือจริงๆอาจจะแบบไม่ต้องมีทุกแผนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีแบบเขาเขาเรียกว่าเหมือนมีแผนว่าแบบสนใจแผนไหนนักวางแผนการเงินก็จะเข้าไปดูแลในส่วนนั้นให้อะไรเงี้ยค่ะ
อยากถามว่าส่วนใหญ่ครับเขาจะขาดแคลนแผนไหนที่มันเข้ากับชีวิตครับจากประสบการณ์
จากประสบการณ์คือส่วนใหญ่อะพอคนมีเงินก็จะเอาเงินไปลงทุนก่อนจะไม่เริ่มจากฐานล่างคือถ้าอย่างหลักการวางแผนการเงินมันก็จะมีเป็นสามเหลี่ยมวางแผนการเงินที่มันจะเป็นฐานชั้นล่างชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนชั้นล่างเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องอ่าการบริหารการเงินสภาพคล่องพวกเรื่องเงินฉุกเฉินแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกด้านประกันอันเนี้ยส่วนใหญ่คนจะมองข้ามขั้นนี้ไปแล้วคนจะไปอยู่ขั้นที่สองซึ่งเป็นการวางแผนการลงทุนคือคนจะเน้นการสร้างความอยากรวยเร็วอยากแบบมีความมั่งคั่งแต่ว่าฐานล่างมันยังไม่มั่นคงถ้าสมมติเราวางแผนแบบกลับด้านก็คือเอาสามเหลี่ยมอะลงมาอยู่ข้างล่างแต่เราเอาฐานขึ้นมาอยู่ข้างบนคือไล่ลำดับวางแผนจากการแบบลงทุนก่อนอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเกิดเหตุฉุกเฉินว่าแบบเราป่วยจะต้องแบบเข้าโรงพยาบาลแบบอาจจะสมมุติว่าแบบเสียค่ารักษาพยาบาลแบบเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่มีการเงินสำรองฉุกเฉินไว้หรือว่าถ้าเราไม่ได้ทำประกันไว้อะเราก็จะต้องอาจบางคนอาจจะต้องขายเงินที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนเพื่อมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของนักวางแผนการเงินที่ต้องคอยดูเรื่องความเสี่ยงของลูกค้าด้วยดูว่ามีแผนประกันที่อยู่ฐานล่างครบหรือยังถึงจะขึ้นไปวางแผนการลงทุนให้ค่ะ
อืม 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 อยากรู้ว่าว่าจริงๆอะเวลาเราไปคุยกับลูกค้าน่ะมันมันเป็นการที่แบบเราต้อง convince เขาไหมว่ามันมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่หรือว่ามันจะเป็นธรรมชาติว่าลูกค้าเขาจะมาหาเราเองเพราะว่าอยากจะปิดความเสี่ยงตรงนี้เองครับภาพมันประมาณไหน
ส่วนใหญ่ที่เจอก็เหมือนเราจะเป็นคนเข้าไปแนะนำให้เขาเหมือนเอาจะถามเขาก่อนว่าเขามีอะไรอยู่บ้างมีแบบแผนประกันไหมมีลงทุนมีเงินฉุกเฉินหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะถามข้อมูลเขาทั้งหมดมาก่อนแล้วเราก็ค่อยดูว่าจุดไหนที่ลูกค้ายังขาดแล้วเราก็จะเสนอแผนเข้าไปให้ลูกค้าดู อย่างเช่นบางคนอาจจะมีเงินสำรองฉุกเฉินแล้วแต่ว่าไม่ได้มองเรื่องประกันแล้วก็เอาไปลงทุนเลยไปอ่าไปซื้อผลิตภัณฑ์ลดหย่อนภาษีหรือแบบเรื่องการวางแผนภาษีเงี้ยแต่ว่าลืมมองเรื่องประกันเงี้ยค่ะก็จะแนะนำเขาว่าเออเขายังต้องมีเอาเงินแบ่งเงินมาซื้อประกันด้วยนะเพื่อปิดความเสี่ยงตรงจุดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันแบบมีโอกาสเกิดยังไงบ้างแล้วก็อ่าวางแผนหาตัวแบบประกันที่เหมาะกับลูกค้าแต่ละคนเพราะว่าแผนประกันมันก็จะแบบมีแพ็กเกจมีแบบตัวแบบประกันที่แบบแตกต่างกันเราก็สามารถเลือกที่มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าแต่ละคนได้
จริงๆผมอยากรู้ว่าแบบ สมัยเนี้ยผมว่าคนน่าจะเปิดรับมากกว่าสมัยก่อนไหมครับ
ใช่ก็เดี๋ยวนี้คนเริ่มมองหาประกันเยอะมากขึ้นเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องแบบ
อืม
เราพอแบบรุ่นพวกเราอย่างเงี้ยพอเราเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้ซื้อประกันสมัยสมัยนู้น
ใช่ พวกพวกพวกเราคือสามสิบต้นนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
พอเราแบบเห็นคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ซื้อประกันสมัยนู้นน่ะแล้วแบบพอเขาเข้าโรงพยาบาลทีอ่ะพวกเราเองก็ต้องเป็นคนแบบคอยช่วย
อืมใช่ใช่
จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขามันก็เลยทำให้แบบวัยรุ่นสมัยเนี้ยเริ่มหันมามองว่าเราก็ควรมีประกันของเราเพื่อเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินแบบนี้จะได้แบบไม่ต้องมากระทบกับจำนวนเงินที่แบบเราอาจจะอยากจะกันไปลงทุนหรือไปอาจจะวางแผนซื้อบ้านซื้อรถในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าแบบทำประกันไว้มันก็ค่อนข้างจะดีกว่าที่มันปิดความเสี่ยงเหมือนเหมือนให้บริษัทประกันมารับความเสี่ยงในจุดนี้แทนเราไป
โอเค ทีนี้อยากจะสอบถามมาที่จุดเริ่มต้นครับว่าแบบเออทำไมถึงสนใจตัว CFP อ่ะแล้วเราแบบเริ่มเข้ามาเป็น CFP ได้ยังไงครับเผื่อน้องๆสนใจอยากจะมาสายงานนี้
อืม ได้จุดเริ่มต้นที่แบบเริ่มเข้ามามองเรื่องการวางแผนการเงินเพราะว่าแบบเริ่มแรกอะงานแรกที่เราทำเราอยู่ในวงการสายการลงทุนอยู่แล้วแล้วก็แบบเหมือนก็ได้ซึมซับเรื่องความรู้การเงินการลงทุนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราอะมองว่าเออแบบ พวกคุณวุฒิหรืออะไรเงี้ยถ้าแบบมีติดตัวไว้มันก็ดูดีแบบเหมือนกับมันก็สามารถสร้างสร้างหน้าสร้างตาสร้างแบบชื่อเสียงให้เราได้ว่าแบบเออเราแบบมีความรู้พอที่จะแบบให้ความรู้กับคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่
อืม
อ่าเริ่มสมัครเข้าไปเรียนตัว CFP พอแบบตอนที่เข้าไปเรียนเนี่ยก็เหมือนได้ความรู้เรื่องการวางแผนการเงินมากขึ้นแล้วก็เอามาใช้กับตัวเองก็สามารถแบบมาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็แบบให้คำแนะนำกับลูกค้าได้ด้วยก็อย่างตัว CFP จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบ license สำหรับการขายเหมือนอย่างมันจะมีแบบพวก license สำหรับเซลล์ที่เป็นแบบโบรกเกอร์มันจะมีพวก ไอ ซี license อันเนี้ยก็คือถ้าสมมติว่าตัว
อืม
ไอ ซี license น่ะมันเป็นสำหรับต้องมี license ตัวนี้ถึงจะสามารถขายหุ้นหรือขายกองทุนให้ลูกค้าได้ แต่ตัว CFP อันเนี้ยจะเป็นคุณวุฒิก็คือไม่มีก็ได้ เราก็สามารถวางแผนให้คนอื่นก็ได้แบบวางแผนการเงินให้คนอื่นได้โดยที่ไม่มีคุณวุฒิ CFP แต่ว่าการมีคุณวุฒิ CFP มันจะทำให้เราให้มีเหมือนดูมีความน่าเชื่อถือมากกว่าว่าเราผ่านมาตรฐาน การสากลมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าอย่างจุดเริ่มต้นของ CFP ว่าแบบใครอยากจะมาสมัครสอบอยากเป็นนักวางแผนการเงิน อันเนี้ยไม่ได้มีจำกัดเรื่องอาชีพว่าแบบต้องเป็นอาชีพไหนไม่ได้จำกัดว่าเรียนจบ
อืม
สาขาไหนคณะไหนอะไรเงี้ยแค่แบบมีใจรักแล้วก็อยากเป็นนักวางแผนการเงินก็คือสามารถสมัครสอบได้ก็ตัว CFP จะมีสอบทั้งหมดสี่ paper
อืม
มันจะมี Paper แรกก็คือเรื่องการวางแผนแบบพื้นฐาน paper ที่สองจะเป็นเรื่องการวางแผนการลงทุน paper ที่สามจะเป็นเรื่องการวางแผนประกันแล้วก็เกษียณส่วน paper ที่สี่มันจะเป็นแบ่งออกมาเป็นสองอันหลักๆก็จะเป็นแบบ สี่จุดหนึ่ง มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องภาษีมรดกแล้วก็ สี่จุดสอง จะเป็นแบบ paper การแบบข้อเขียนข้อเขียนแบบทำแผนแบบองค์รวมอยู่ในห้องสอบเลย โดยไอ้พวก paper ก่อนหน้า paper หนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่จุดหนึ่ง จะเป็นข้อ choice ส่วน paper สี่จุดสอง จะเป็นข้อเขียนก็คืออันเนี้ยจะสอบแบบเต็มวันใช่โดยก่อนที่จะสมัครสอบได้มันก็จะต้องเอ่ออบรมชั่วโมงด้วยมันก็จะต้องมีอบรมทั้งหมดหกโมดูลอบรมเสร็จแล้วแล้วก็ไปสมัครสอบแต่ละโมดูลใช่
อืม เออมันเหมือนกับว่าเราไปอบรมตรงนี้แล้วก็อ่านเองทบทวนเองด้วยแล้วก็ค่อยมาสอบตาม
แล้วก็
paper ทั้งสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องมี step การไล่ก็คือต้องแบบเรียนโมดูลหนึ่งสองสามแล้วก็สอบผ่าน paper หนึ่งสองสามอันเนี้ยคือสามารถสลับได้ว่าแบบเราจะสอบอันไหนก่อนหลังแต่ว่าถ้ายังสอบไอ้หนึ่งสองสามอะไรเนี้ยไม่ได้จะไปข้ามไปสอบสี่เลยไม่ได้ใช่มันก็จะมี
อ๋อ
step ในการแบบแบ่งครึ่งหนึ่งใช่ค่ะ
แล้วแบบอืมมันควรจะต้องจบไฟแนนซ์เศรษฐศาสตร์ไหมหรือว่าจริงๆจบอะไรก็ได้แค่ตั้งใจมันก็มีโอกาสที่จะสอบได้อยู่แล้ว
อืม ใช่จริงๆคิดว่าไม่ไม่จำเป็นว่าต้องจบอะไรเลยเพราะว่าอย่างส่วนตัวแพมอ่ะก็จบอ่าสาย marketing มาเรื่องการตลาดก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินหรือตัวเลขอะไรเยอะเท่าแบบคนที่เรียนจบบัญชีหรือ ไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาสอบแล้วก็ผ่านมาเป็น CFP ได้
อืม
ใช่ก็คือเรียนอะไรก็ได้แค่แบบว่ามีใจรักที่แบบชอบชื่นชอบเรื่องการวางแผนการเงินหรือถ้ามีพื้นฐานความรู้เรื่องการลงทุนการเงินอะไรแบบนิดหน่อยมันก็จะทำให้เราแบบ get ได้ง่ายขึ้น
อยากรู้ passion น่ะที่มาเป็น CFP คือแบบเราอยากวางแผนให้ตัวเองในอนาคตหรือว่าเราอยากแผนวางแผนให้กับคนใกล้ตัวในครอบครัวอะไรเงี้ยมันมาจากตรงไหนอะ
จริงๆ passion ก็มีทั้งของตัวเองด้วยก็คือแบบอยากวางแผนการเงินให้กับตัวเองก็คือแบบเหมือนแบบมีความฝันว่าแบบเอออยากมีแผนเกษียณแล้วก็แบบอยากวางแผนเกษียณให้กับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนด้วยแบบปัจจุบันตอนเนี้ยก่อนหน้านี้คือคนไทยไม่ได้สนใจเรื่องการเงินค่อนเยอะสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ในวิชาเรียนก็ตอนที่เราเรียนมัธยมมหาลัยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีเลยทำให้คนไทยอ่ะไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงิน
อืม
ก็เลยทำให้ที่แบบเจอเยอะๆก็คือเหมือนมีการใช้การแบบใช้ผิดใช้เงินผิดอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเรื่องบัตรเครดิตอย่างเงี้ยบางคนแบบก็คือบัตรเครดิตอะมันมีหลายหลายคนที่แบบบอกว่าเป็นแบบเหมือนดาบสองคมถ้าใช้เป็นก็คือแบบได้ประโยชน์แบบมากๆแต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นอะก็จะติดหนี้มหาศาลอะไรเงี้ยซึ่งแบบคือถ้าแบบคนไทยมีความรู้เรื่องการบริหารการเงินหรือเข้าใจในเรื่องแบบลักษณะของผลิตภัณฑ์การเงินแต่ละตัวอะไรเงี้ยมันจะทำให้เขาได้ประโยชน์ค่อนข้างมาก
อืม อืม อืม
อย่างแบบบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเราก็ควรจะใช้แบบรูดเท่าที่เรามีเงินจ่ายเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอย่างแบบคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยที่แบบใช้บัตรเครดิตแต่ว่าเหมือนอาจจะด้วย ไม่ได้มีความรู้สักเท่าไหร่เขาก็เลยแบบ คิดว่าในตัวสลิปที่แบบมันมีส่งสรุปรายมาให้แต่ละเดือนของบัตรเครดิตเขาจะมีเขียนว่าจ่ายขั้นต่ำสมมติจ่ายขั้นต่ำหนึ่งพันบาทคนก็จะเข้าใจว่าจ่ายแค่หนึ่งพันแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นการจ่ายขั้นต่ำถ้าเราสมมติว่าเราไม่จ่ายเต็มอะเราจะโดนคิดดอกเบี้ยย้อนหลังไปด้วยใช่ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบหลายคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้ คนไทยและกันแบบติดหนี้บัตรเครดิตค่อนข้างเยอะใช่ก็แบบก็มีมีแบบ passion ว่าแบบเอออยากส่งเสริมอยากแบบ มีความรู้เพื่อที่จะได้เอาความรู้เรื่องเนี้ยมาให้คนไทยมีความรู้เรื่องการเงินมากขึ้นเขาก็จะได้แบบมีแผนการเงินมีแบบสถานะการเงินที่แบบมีทั้งความมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงด้วย
จริงๆพอมาเป็น CFP อ่ะเหมือนเรารู้ว่าแบบจุดไหนที่คนเขาจะเข้าใจผิดได้ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินใช่ไหม
ใช่
คืออันเนี้ยผมเห็นประเด็นว่าจะทำคลิปต่อไปเรื่องอะไรละ <laughs> ถ้าเกิดอยากดูคลิปต่อไปก็อย่าลืมลงไปกดโหวตข้างล่างนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่ ใครแบบอยากรู้เรื่องการเงินเรื่องไหนอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์ได้นะคะอยู่ข้างล่างใต้คลิปแล้วก็เดี๋ยวแบบอนาคตอาจจะมีคลิปมาทำเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
คอมคอมเมนต์เบาๆนะครับ เดี๋ยวแขกไม่มานะครับ จะด่าด่าผมคนเดียวนะครับ จะด่าแพมนะเออ โอเค ทีนี้มีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหมว่าแบบเฮ้ยมาเป็น CFP ต้องเตรียมตัวยังไง เตรียมใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม CFP จริงๆก็ ตอนสอบอะรู้สึกว่าสอบข้อสอบก็ยากยากมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากได้แบบนักวางแผนการเงิน CFP ที่มีคุณภาพเพื่อที่จะได้แบบไปวางแผนการเงินให้คนไทยที่แบบมันก็มีคุณภาพอะไรเงี้ยก็อย่างตอนที่แพมช่วงอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยด้วยความที่แพมก็มีทั้งงานประจำด้วยแล้วก็มีเพจด้วยแล้วก็ต้องแบ่งเวลาอ่านหนังสือด้วยอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นอะก็จะมีการแบบเหมือนเราก็จะรู้ไทม์ไลน์อยู่แล้วแหละว่าเราจะต้องสอบวันไหนเราก็จะย้อน
อืม
back กลับมาแบบหนึ่งเดือนเราต้องอ่านหนังสือให้จบอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่แพมอ่านหนังสือแพมจะอ่านหนังสือทั้งหมดสองรอบรอบแรกจะอ่านเล่มเต็มที่แบบเป็นเล่มของเล่มเต็มแบบ ทฤษฎีล้วนๆแล้วก็อีกเล่มหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเล่มที่แบบพอเวลาเราไปติวอบรมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเล่มที่มันเป็นสไลด์ก็จะอ่านทั้งหมดสองรอบรอบแรกคืออ่านเล่มเต็มรอบที่สองก็คืออ่านเล่มสไลด์ แล้วก็ก็จะมีแบบเหมือนทวนแล้วก็ตอนช่วงใกล้สอบก็จะมีของสถาบันที่แบบอบรมก็จะจริงๆตอนเนี้ยมีหลายสถาบันที่แบบเปิดสอนอบรมเรื่องเนี้ยก็จะมีทั้งแบบไทย พี เอฟ เอ ซี เอ็ม เอส เค อะไรเงี้ยก็เดี๋ยว เดี๋ยวแปะลิงก์ข้างล่างให้ก็ได้ค่ะว่าแบบเออแบบมันมีสถาบันไหนที่แบบสามารถเข้าไปติดต่อแบบเราทักไปแบบขอโรงเรียนแล้วก็เขาก็จะมีแบบอาจารย์มีแบบครูที่แบบสอนเป็น CFP ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ความรู้เขาก็ค่อนข้างเยอะเขาก็จะมาสอนมาติวให้เราอะไรเงี้ยค่ะ
ฟังเหมือนเรียนหลักสูตรผู้ใหญ่เลยอะคือแบบเราก็ต้องแบบขยันเองขวนขวายเองมันก็เป็นความรับผิดชอบของเราล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ก็คือคิดว่าแบบกึ่งกึ่งจะเหมือนแบบว่าเรียนปอโทเลยก็ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างเนื้อหาอัดแน่นมากเพราะเราเรียนกันทั้งหมดหกโมดูลแล้วก็สอบหกครั้งเลยเอ้ยใช่ก็เหมือนเรียนปอโทเลย
อืม คือจริงๆอ่ะเท่าที่ผมรู้ว่า CFP ในไทยนี่ก็ไม่ได้มีเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้แบบมีเยอะน่าจะประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยคนเองในประเทศไทย
อืม แต่แต่นักลงทุนนี่มีเป็นแสนนะครับติดดอยไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ ผมว่ามันต้องใช้ passion แล้วก็ความขยันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็เรื่องทั้งเรื่องแบบ
นะ
เอ่อการแบ่งเวลาอ่านหนังสือด้วยเพราะว่าหนังสือมันก็ค่อนข้างเยอะเนื้อหาก็เยอะอะไรเงี้ยก็ เพราะว่าที่แบบส่วนหนึ่งที่แบบแพมสอบผ่านอะไรเงี้ยก็ด้วยเพราะแบบเอ่อเรื่องการบริหารเวลาของตัวเองอะไรเงี้ยก็จัดการแบบจัดตารางค่อนข้างเป๊ะในช่วงนั้นว่าแบบเออวันนี้ถึงวันนี้เราทำงานประจำเราก็แบบเพจก็ต้องทำแล้วก็แบบอ่านหนังสือก็ต้องอ่านอะไรเงี้ยก็คือแบบมันต้องแบ่งเวลาค่อนข้างเป๊ะแล้วก็มีวินัย ใช่วินัยคือเรื่องสำคัญมากในการที่แบบเราต้องอ่านหนังสือแล้วแบบเหนื่อยแค่ไหนก็แบบต้องอ่านอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นถ้าแบบเหมือนถ้าเราไม่อ่านวันนี้อ่ะพอเราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆมันจะอ่านไม่ทันหรอกสอบวันสอบอะไรเงี้ย
เหมือนอ่านหนังสือเอนทรานซ์เลยอะทรงนั้นเลยปะ
ใช่ก็ประมาณนั้นเหมือนแบบมันก็ต้องมีความอดทนแล้วก็
อืม
มีวินัยในการอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะอยู่
ทีเนี้ยผมเห็นคอมเมนต์น้องๆครับพี่แพมเปิดติวไหม
จริงๆก็เปิดได้นะถ้าแบบมีคนสนใจใช่
อ้าว คอมเมนต์บอกแล้วคุณแพมเขาบอกกันนะเออ โอเคทีนี้น่าจะคำถามสุดท้ายครับอยากจะส่งท้ายอะไรไหมครับว่าแบบเออมีอะไรที่อยากจะแชร์ให้กับคนที่สนใจ CFP ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็อยากให้แบบน้องๆหรือแบบพี่ๆอะไรเงี้ยจริงๆ CFP ไม่จำกัดอายุจริงๆก็เจอแบบผู้ใหญ่อายุมากกว่าแพมอย่างเงี้ยที่แบบเพิ่งเป็น CFP ก็มีอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่จำกัดอายุถ้าใครสนใจก็สามารถ ลองทักเข้ามาอาจจะทักมาทางเพจ Cashury ก็ได้แบบทักมาปรึกษาเรื่องการสอบอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ทักมาทักมาคุยกันอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบประเทศไทยมี CFP เยอะขึ้นจะได้แบบช่วยกันให้ทำให้แบบคนไทยมีสุขภาพการเงินที่ดีค่ะ
โอเคครับสุดท้ายขายของครับมีอะไรขายบ้างครับ
ตอนนี้มีเพจ Cashury ค่ะ ฝากติดตาม เดี๋ยวแปะลิงก์ข้างล่างให้ แล้วแปะทุกลิงก์เลยเนาะ เขาจะกดถูกไหม
แต่ให้หมด
<laughs> ใช่ เดี๋ยวแปะลิงก์ข้างล่างให้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจด้วยนะคะ
เพจคุณแพมนี่เอาจริงๆนะเนื้อหาผมอ่านบทความหลายบทความอะเผลอๆละเอียดกว่าบางคลิปผมอีกนะเอาจริง เออนะครับแล้วก็อย่าลืมครับผมว่าฝากโหวตทั้งสองคนเลยนะครับของผมแล้วก็ของแพมด้วยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างเลยใครยังไม่กดโหวตลงไปกดด้วยนะฮะเดี๋ยวพวกเราไม่ได้เข้ารอบนะครับ ครับผมโอเคสุดท้ายนี่นะครับถ้าเกิดชื่นชอบใจยังไงมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับอยากจะถามอะไรคุณแพมอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ CFP ก็เต็มที่เลยนะครับหรือว่าใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการสอบ CFP อยากจะแชร์บอกเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เลยนะครับมาร่วมกันพัฒนาสังคมไทยให้รู้เท่าทันเรื่องการเงินมากขึ้นแล้วกันนะครับชอบใจ Content แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดโหวตนะครับแล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่วิสเกตนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ